สวัสดีจ้า มาพบกับทัดดาวสาวบ้านนาอีกแล้วนะคะ <laughs> พี่น้องจ้ามื้อนี้เฮากลับมาอันเยือนถิ่นเก่าเนาะจ้ะว้ายอะไรนะ <laughs> คือไปจุ่มอย่างนั้น <laughs> อีคุณนายนี่ว่าไว้ อันนี้เด้อจ้าพี่น้องก็สิเป็นโรงเรียนบ้านโนนทองหลางโคกสูงเนาะจ้าพี่น้องที่ได้ปิดโตลงแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้านี่ก็สิเป็นต้นนนทรีเรียงรายเนาะจ้าพี่น้องจ้าสมัยอันทัดดาวเรียนอยู่นั่นตอนน้อยๆเนาะจ้าพี่น้องจ้ามาเรียนป.1เข้าโรงเรียนป.1ต้นนนทรียังบ่ใหญ่ปานนี้เนาะจ้าพี่น้องต้นน้อยๆยังบ่ร่มรื่นปานนี้เนาะในอันอาณาบริเวณโรงเรียนเฮานี่ก็ยังบ่มีการที่แบบว่าสิมีร่มไม้แบบว่าร่มรื่นปานนี้เนาะจ้ะพี่น้องแล้วกับอันทางคอนกรีตอันนี้ก็สิยังบ่มีเนาะจ้ะสิเป็นทางดินธรรมดาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะนี่ล่ะจ้ะบริเวณบรรยากาศโรงเรียนของเราในอดีตเนาะจ้ะพี่น้องซึ่งก็ได้ปิดโตลงไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้าหม้องนี้ก็สิเป็นอันศาลาพระเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเป็นพระพุทธรูปเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก่อนนั้นเลิกโรงเรียนก็สิมายืนเรียงแถวกันแล้วก็สวดมนต์อยู่หม้องนี้ก่อนที่สิแยกกลับบ้านเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่าเราก็อยู่บ้านโคกสูงเราก็สิย่างกลับเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่าเรามาเรียนอยู่บ้านนี้เนาะจ้ะมาเรียนอยู่บ้านโนนทองหลางเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะข้างในนั่นก็สิเป็นอันเป็นบ้านพักคุณครูเนาะจ้ะพี่น้องก็ได้ผุพังไปเบิดแล้วเนาะจ้ะตั้งแต่รุ่นอาจารย์ทองพูนพิมสาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะนี่บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละจ้าพามาเบิ่งบรรยากาศแล้วก็หม้องสนามเด็กเล่นหม้องนี้ก็ยังบ่มีเนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่หม้องนี้ยังบ่มีอันนี้ก็สิยังบ่มีดอกแต่ก่อนหม้องนี้สิเป็นสนามตะกร้อเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเป็นสนามดินนี่แหละจ้ายังบ่มีปูนมีหยังดอกโรงเรียนของเฮาสมัยแต่ก่อนนี่เป็นนั่นร่มไม้ต้นไม้หลายร่มรื่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่บรรยากาศเก่าๆทัดดาวได้ผ่านไปผ่านมาก็เลยแวะมารีวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่ล่ะข้างหน้านี่ก็สิเป็นต้นสักใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องจ้าต้นสักใหญ่ในตำนานเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแต่ก่อนนี่ก็สิยืนเรียงแถวกันอยู่หม้องนี้เนาะตอนนั้นตอนกลางเว็นก่อนสิขึ้นเรียนตอนบ่ายโมงก็สิมีการนั่นมาเรียงแถวกันอยู่นี่ก่อนเรียงแถวกันอยู่นี่ล่ะจ้ะหน้าต้นสักนี่ล่ะเนาะผู้ใดที่เป็นศิษย์เก่าก็สิรู้เนาะจ้ะว่าทางโรงเรียนเฮานี่มีการปฏิบัติมีการเฮ็ดอิหยังจั่งใดเนาะจ้ะแต่ว่าทัดดาวอยากจะบอกว่าต้นสักนี่บักงามเลยเนาะพี่น้องต้นงามงามเนาะนี่ต้นใหญ่บักคักเลยพี่น้องจ๋าต้นใหญ่มากเลยนะคะต้นสักต้นนี้เนาะจ้ะพี่น้องนี่ งามบักคัก ก็สิเป็นความทรงจำของไผหลายๆคนเนาะพี่น้อง ที่แบบว่าเคยศึกษาเคยเรียนอยู่สถานที่แห่งนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ โรงเรียนบ้านโนนทองหลางโคกสูงเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ สำหรับคลิปนี้ทัดดาวก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า